สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโนริด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันเนาะพฤหัสตอนเย็นเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็เป็นเดือนเมษายนใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเนาะ แล้วก็ ใกล้กับวันผู้สูงอายุวันที่ สิบสาม เมษายนด้วยหลายๆคนก็อาจจะกลับบ้านไปหาผู้ใหญ่หรือว่า เอ่อมีการไปเยี่ยมเยียนเนาะ เราก็อาจจะมีของฝากติดไม้ติดมือจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือของใช้ต่างๆ แต่ทีนี้เราก็ควรเลือกอาหารให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุทั้งประเภท แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการด้วย เดี๋ยววันนี้เราให้โนริมาแนะนำให้ฟังกันดีกว่าว่าอาหารแบบไหนดีที่จะเหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ เดี๋ยวให้โนริเล่าให้ฟังกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อการดูแลผู้ใหญ่ในบ้านยังไงให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะว่าภาวะโภชนาการที่ดีนะคะ ก็มีส่วนสำคัญในการ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับผู้วัยผู้สูงอายุนะคะ ตามเกณฑ์ขององค์กรสหประชาชาตินะคะ ก็คือ ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ โดยเมื่อเข้าสู่วัย เอ่ออายุที่มากขึ้นนะคะ ก็ร่างกายเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปใน หลายๆด้าน ทั้งด้านร่างกายแล้วก็ด้านสภาพสภาสภาวะจิตใจของ เรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของร่างกายนะคะ ก็จะมีเรื่องสรีรวิทยาที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง ระบบทางเดินอาหารหรือว่าการเคี้ยวอาหารหรือ การเบื่ออาหารเนื่องมาจาก ความเอ่อ ความสามารถในการรับรสต่างๆนะคะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทำให้การรับรสต่างๆของผู้สูงวัยนะคะ มีการผิดเพี้ยนไปหรือว่ารู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากทานอาหารเท่าไหร่ทานได้น้อยลงนะคะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของระบบขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะมี การ เสื่อมของตัวระบบทางเดินอาหารทำให้ย่อยอาหารได้ยากขึ้น แล้วก็เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่า มีลมในกระเพาะอาหารหรือว่าท้องผูกตามมานะคะ แล้วก็เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ เรื่องของกระดูกแล้วก็ฟันต่างๆก็จะมีการเสื่อมสลายหรือว่ามีมวลกระดูกที่ลดลงนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการหกล้มหรือว่าเกิดการหักของกระดูกได้ แล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของโรคกระดูกพรุนเข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความทรงจำความจำที่เปลี่ยนแปลงไป ความจำจำอะไรได้น้อยลงหรือว่าลืมทานยาลืมทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผลต่อโภชภาวะโภชนาการด้วยค่ะ แล้วก็อย่าง ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันก็อาจจะ ลดลง อาจจะมีการติดเชื้อหรือว่า มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ การดูแลเรื่องระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการขาดน้ำนะคะ ในผู้สูงวัยอาจจะทานน้ำดื่มน้ำน้อยลงนะคะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
อืมจริงๆร่างกายคนเราก็เหมือนกับเครื่องยนต์เนาะพอยิ่งใช้นานไปก็ยิ่งมีการเสื่อมสภาพลงอันนี้เราก็ต้องคอยหมั่นดูแลอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เอ่อมีประสิทธิภาพที่ดียาวๆนานเนาะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะแล้วส่วนเรื่องภาวะโภชนาการที่ดีของผู้ใหญ่นี้ควรเป็นยังไงบ้างคะต้องดูแลยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ภาวะโภชนาการที่ดีนะคะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ในการดูแลร่างกายของผู้สูงวัยนะคะ ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเทคนิคการเลือกอาหารให้ผู้สูงวัยอย่างไรนะคะ ให้ดีนะคะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งอาหารนะคะ ให้เป็นมื้อย่อยๆ ซอยเป็นมื้อย่อยๆมากขึ้น อย่างที่ อย่างเช่น ถ้ากินวันละสามมื้ออาจจะแบ่งเป็นห้ามื้อ โดยมีเป็นมื้อหลักหนึ่งมื้อ แล้วก็แบ่งเป็นมื้อว่างอะไรอย่างงี้ค่ะ เนื่องจากว่าระบบย่อยของผู้สูงอายุอะค่ะ อาจจะทำงานได้น้อยลง แล้วก็ย่อยอาหารได้ยากขึ้นนะคะ การแบ่งมื้อย่อยอาหาร มื้อ มื้อย่อยในการทานอาหารนะคะ ก็จะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งชิ้นอาหารนะคะ ให้เคี้ยวง่ายค่ะ ก็คือแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อป้องกันการสำลักได้ค่ะ เนื่องจากผู้สูงวัยนะคะ มีโอกาสที่จะสำลักอาหารได้ แล้วก็ไปติดในตัวหลอดลมได้นะคะ ก็อาจจะอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ การหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าต้มผักจนเปื่อยยุ่ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดการสำลักอาหารได้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องการทานผักเพื่อเพิ่มไฟเบอร์ แล้วก็ดูแลเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ผักที่ทานก็อาจจะเป็นผักที่เคี้ยวง่ายๆ ไม่แข็งมากนะคะ แล้วก็สำคัญเลยก็คือต้องมีการดื่มน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยแนะนำที่วันละ แปดถึงสิบ แก้วนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทานโปรตีนค่ะ ก็จะเน้นเป็นโปรตีนที่ย่อยได้ง่ายนะคะ อย่างที่บอกก็คือตัวระบบทางเดินอาหารของผู้สูงวัยอาจจะย่อยอาหารได้ยากลงนะคะ ยากขึ้นนะคะ ก็เน้นเป็นโปรตีนย่อยง่ายอย่างธัญพืชต้มหรือว่าเป็นเต้าหู้นิ่ม ก็จะช่วยทำให้เป็น ระบบย่อยได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มสมุนไพรเข้าไปในเมนูอาหารค่ะ โดยสมุนไพรนะคะ มันจะช่วยเพิ่มความอยากอาหารของผู้สูงวัยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสมุนไพรไทยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพรา ขมิ้น หรือว่าตะไคร้นะคะ ก็จะช่วยชูกลิ่นชูรสให้ทานได้ง่ายยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
อ่าโอเคเรื่องดูแลการกินเนาะก็คือพยายามแบ่งออกเป็นมื้อย่อยให้ถี่มากขึ้นแล้วก็อาจจะทานที่ปริมาณไม่ไม่ต้องเยอะมากแต่ถี่ขึ้นแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆเปื่อยหน่อยยุ่ยหน่อยจะได้แบบป้องกันการสำลักแล้วก็ช่วยในการย่อยด้วยเพราะบางทีประสิทธิภาพการย่อยอาจจะลดลงเนาะและอย่างนี้มีอาหารที่เอ่อที่ควรหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ควรทานไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็จะเป็นผักต่างๆที่เป็นผักก้านแข็งที่เคี้ยวยากนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือมันจะมีโอกาสสำลักหรือว่าเข้าไปติดได้ในร่างกายได้นะคะ ก็จะแนะนำเป็นผักต้มจะดีกว่าค่ะ แล้วก็อาหารที่เป็นเส้นก็ควรจะลวกให้มันนิ่มนะคะ ก็จะด้วยจะช่วยให้เคี้ยวได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสฉุนนะคะ ก็อาจจะทำให้เอ่อกลิ่นส่งผลให้สำลักอาหารได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องของขนมขบเคี้ยว หรือว่าขนมไทยต่างๆที่มีปริมาณน้ำตาลแล้วก็ไขมันสูงนะคะ เพราะว่าทานเยอะไปเนี่ยก็จะทำให้พวกไขมันในเลือดเอ่อทำให้น้ำตาลหรือว่าไขมันในเลือดสูงขึ้นยิ่งได้ด้วยค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุนะคะก็จะมีการเคลื่อนไหวร่างกายลดลงนะคะ ความต้องการพลังงานก็จะลดลงด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วเรารับพลังงานรับแคลอรี่เข้าไปเยอะเกินความจำเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดโรคอ้วนหรือว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของโรคหัวใจ แล้วก็โรคไตโรคเบาหวานตามมาได้ค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่ายิ่งอายุมากขึ้นแล้วอะค่ะ การรักษานี่ก็จะค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ยากยิ่งขึ้นค่ะ การหลีกเลี่ยงอาหารพวกนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นเหมือนกันค่ะ
อ่าจริงๆอันเนี้ยอาจจะอาจจะแนะนำว่าอาจจะไม่ใช่แค่เป็นผู้ใหญ่เนาะรวมถึงวัยเราก็เช่นกันพวกของหวานอาหารที่มีไขมันสูงอะค่ะยิ่งแบบเราดูแลตั้งแต่ยิ่งตั้งแต่วัยรุ่นเลยเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประสิทธิภาพการดูแลระยะยาวที่ดีกว่าไปแบบดูแลตอนสูงอายุแล้วเงี้ยยิ่งรักษายากกว่าเดิมอีกเนาะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ ค่ะแล้วก็
อ่าโอเคอันนี้อ้อมีหลายคนเนาะทานผักแล้วท้องอืดอ่าเดี๋ยวให้โนรีมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่ากินยังไงไม่ให้ท้องอืดดีค่ะ
ค่ะ ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของการทานผักนะคะ ผักก็มีประโยชน์ในแง่ของเรื่องไฟเบอร์ แล้วก็วิตามินต่างๆนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย แล้วก็เป็นใยอาหารที่ดี ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะทานผักเยอะแล้วเนี่ย รู้สึกทำไมมีแก๊สในทางเดินอาหารเยอะจัง หรือว่าเอ่อรู้สึกท้องอืดไม่สบายท้องอย่างเงี้ยค่ะการที่เรานำไปลวกหรือว่าไปต้มจนนิ่มนะคะ ก็จะช่วยลดอาการพวกนี้ได้ค่ะ เพราะว่าลดสารที่ทำให้เกิดที่จะไปส่งผลให้ท้องอืดได้ หรือว่าเกิดแก๊สได้ลงค่ะ แล้วก็การดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยก็จะช่วย ให้ เอ่อตัวระบบขับถ่ายทำงานได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีพวกน้ำไปอุ้มพวกใยอาหารอะไรเยอะขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ลดโอกาสการท้องอืดได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานผักเยอะๆแล้วเราไม่ทานน้ำเข้าไปเนี่ย มันก็จะ ค่อนข้างจะทำให้เกิดอาการท้องอืดได้เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็อีกข้อนึงก็จะเป็นเรื่องของการลดผักที่ทำให้เกิดแก๊สในลำไส้ลงค่ะ ก็จะมีผักบางประเภทที่จะทำให้เกิดแก๊สในทางเดินอาหาร แล้วก็จะส่งผลให้รบกวน เอ่อการทำงานของทางเดินอาหารได้นะคะ พวกหัวหอมกระเทียมหรือว่าตระกูลกะหล่ำเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ทานแล้วรู้สึกว่า แก๊สในทางเดินอาหารเยอะก็อาจจะแนะนำให้ลดปริมาณการทานพวกนี้ลงค่ะ
อืมอันนี้ก็ต้องสังเกตตัวเองดูด้วยเนาะว่าถ้าเราทานอะไรแล้วรู้สึกท้องอืดอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าลดปริมาณลงเพื่อไม่ให้อาการกำเริบขึ้นมาเนาะ
ได้เลยค่ะ ค่ะเมนูแนะนำง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านเองค่ะ ที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเป็นเมนูเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วนะคะ ตัวนี้นะคะก็สารอาหารก็ครบถ้วนนะคะ ก็จะมีทั้งตัวโปรตีนจากเต้าหู้นิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ที่ทานได้ง่ายนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้สูงวัยก็ทานได้ค่ะ แล้วก็มีเป็นเอ่อ พวกเห็ดหอมด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นสมุนไพรจากเก๋ากี้นะคะ แล้วก็มีน้ำ สมุนเอ่อเป็นน้ำนึ่งซีอิ๊วนะคะ ตัวนี้ก็จะเคี้ยวง่ายทานง่ายแล้วก็ย่อยง่ายค่ะ
อืมเมนูนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะที่ร้านลูกค้าหลายๆคนมาสั่งซ้ำกันอยู่เรื่อยๆเลย ถ้าใครอยากลองก็สามารถเข้ามาสั่งกับทางร้านได้นะคะอันนี้เป็นอีกเมนูนึงแนะนำค่ะตัวนี้เป็นแนะนำเป็นเมนูไหนเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ อีกเมนูนี้ก็เป็นเกี๊ยวน้ำนะคะ ก็จะเป็นเมนูน้ำเหมือนกันค่ะ ตัวนี้โปรตีนก็จะมาจากตัว ไส้เกี๊ยวนะคะให้ทำมาจากโปรตีนทดแทนจากตัวเห็ดแล้วก็เอ่อถั่วเหลืองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูทานง่ายสำหรับผู้สูงวัยค่ะ แล้วก็จะเป็นผักต้มนะคะ ก็จะมีพวกใยอาหารด้วยค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างนิ่มค่ะ ก็จะทานได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมอันนี้เมนูนี้ลูกค้าหลายคนแบบมีปัญหาด้านสุขภาพมีอาการป่วยอยู่อ่ะอาจจะร่างกายของร้อนๆก็จะแนะนำเป็นเกี๊ยวน้ำฟ้าใสด้วยเหมือนกันเอ่อลูกค้าหลายคนติดใจเมนูนี้กันเหมือนกันนะคะ <laughs> กลับมาสั่งซ้ำกันอยู่เรื่อยๆเลย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็
อ่าอ๋อ ตอนนี้ทางร้านมีเซตกักตัวให้ลูกค้าได้ลองทานกันด้วยหลายๆคนช่วงนี้ก็ กักตัวบ้างอยู่บ้านบ้างหรือว่าอยากจะซื้อไปเป็นของฝากก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีแบบสามวันสองมื้อบวกมื้อว่าง
ใช่ค่ะ
ซึ่งในมื้ออาหารเนี้ยของเราอ่ะก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็ของว่างที่จะเป็นกิมจิสำรองขิงตีผลา ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ เดี๋ยวให้โนรีเล่าให้ฟังดีกว่าว่าประโยชน์ของเซตกักตัวนี้มีเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเมนูที่จัดในเซตนี้นะคะก็จะเน้นเป็นเมนูที่ เอ่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะเน้นเมนูเป็นเมนูที่สารอาหารครบถ้วนในหนึ่งจานค่ะแล้วก็มีพวก เอ่อ พลังงานมีโปรตีนไขมันที่มีปริมาณที่เหมาะสมนะคะเน้นไขมันดีจากพวกอะโวคาโดหรือว่าน้ำมันรำข้าวนะคะแล้วก็โปรตีนก็จะมาจากพวกเทมเป้หรือว่า ตัวเต้าหู้ค่ะก็จะเน้นเป็นเมนูที่ทานง่ายนะคะสำหรับใครที่เริ่มทาน plant-based เริ่มต้นนะคะก็สามารถลองเป็นเมนูเซตนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็จะเป็นพวกสลัดต่างๆนะคะก็จะเน้นพวกสารต้านอนุมูลอิสระค่ะเรียกได้ว่าทานแล้วก็คือจะได้ ครบสารอาหารครบ ทุกรายการเลยค่ะ แล้วก็ในเซต
อ่าซึ่งอันเนี้ย แอบแอบ นาฬิกาเลย
ได้เชิญเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ากำลังจะเล่าว่าในในเซตกักตัวค่ะของทางร้านก็จะแอบมีให้สองเซตเลยมีทั้งสไตล์ไทยสไตล์ฝรั่งให้ลูกค้าได้เลือก่ทานเลยว่า
ใช ใช่ค่ะ
แบบชอบแบบไหนเพื่อให้ตัวเองได้คุ้นชินกับทางเอ่อ plant based ด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ ก็เลือกตามความชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ ในเซตนะคะเราก็จะมีเอ่อที่เป็นน้ำตีผลาแล้วก็สำรองขิงนะคะ น้ำตีผลาก็จะเด่นในเรื่องของการปรับสมดุลธาตุในร่างกายนะคะ ส่วน เอ่อสำรองขิงนะคะก็จะเป็นเอ่อน้ำที่มีใยอาหารค่อนข้างสูงนะคะก็จะดูแลระบบขับถ่ายค่ะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นกิมจินะคะกิมจิที่ร้านก็จะเป็นกิมจิออร์แกนิกนะคะแล้วก็ เอ่อไม่ได้มีการเติมน้ำตาลหรือว่าเติมแป้งเพิ่มนะคะเป็นแหล่งโปรไบโอติกที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากดูเฉพาะรายการเมนูก่อนเพื่อเอ่อเพื่อขอตรวจสอบก่อนว่าตัวเองจะทานได้ไหมชอบไหมอะค่ะทักแอดเอ่อ add Line ต้นกล้าฟ้าใสมาพูดคุยกับแอดมินขอดูรายการก่อนได้เลยนะคะลูกค้าในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลตอนนี้มีโปรส่งฟรีอยู่ด้วยยังไงก็ทักมาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกเซตหนึ่งเป็นเซตอะไรคะโนริ
เป็นเซต Home Isolation Set นะคะตัวนี้ก็จะเป็น มีกิมจิตีผลาแล้วก็สำรองขิงค่ะเซตนี้ก็จะเน้นเป็นเอ่อเครื่องดื่มแล้วก็ของ เอ่อ ของว่างหรือว่าของกับแกล้มอย่างกิมจินะคะสำหรับทาน คู่กันนะคะ
อ่าเซตนี้ก็คือได้ทั้งโปรไบโอติกจากกิมจิ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระไฟเบอร์ คือได้ประโยชน์ครบถ้วนมากๆเลย เซตนี้ราคาหนึ่งพันบาท
ใช่เลยค่ะ
ลูกค้าในกรุงเทพปริมณฑลทางร้านก็จะดูแลส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดค่าส่งเราก็เหมาเลย ทั้งหมดนี้ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสแกน Line ตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หรือถ้ายังไม่สะดวกเป็น at sign ต้นกล้าฟ้าใสค่ะ เข้ามา สั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะ พูดคุยกับแอดมินขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวทางแอดมินจะดูแลให้นะคะ วันนี้ลูกค้ามีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ หรือถ้ามีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอย่างที่แจ้งไปก็คือ add Line มาสอบถามได้เลย เดี๋ยวทาง
ได้เลยค่ะ
แอดมินทางนักกำหนดอาหารจะช่วยดูแลให้นะคะ
ใช่เลยค่ะ
อโนริมีอะไรเสริมให้ลูกค้าไหมคะ ก่อนเราจะ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการ เอ่อถ้าเกิดว่าอยากจัดคอร์สอยากให้นักกำหนดอาหารจัดคอร์สมากกว่าสามวันหรือว่าเป็นห้าหรือเจ็ดหรือรายเดือนนะคะหรือมีคำถามทางโภชนาการอะไรก็สามารถ add Line มาได้เหมือนเดิมเลยค่ะเป็นสแกนใน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมจากไลฟ์นี้นะคะก็ สามารถทักมาถามได้เช่นเดียวกันค่ะโดยตลอดเดือนนี้นะคะเอ่อเราก็จะมีมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของ วัยสูงอายุนะคะตลอดทั้งเดือนเลยค่ะแล้วก็จะเจาะลึกไป เป็นรายสารอาหารแต่ละตัวที่มีความสำคัญต่อผู้สูงอายุนะคะให้ชมทุกๆสัปดาห์นะคะยังไงก็ฝากติดตามกันในสัปดาห์ต่อไปด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสัปดาห์ต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรบ้างยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณโนรีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ